She's got a point. She's an icon. She's a legend, and she is the moment.
เป็นไปได้หรือนี่เพิ่งเคยเห็นนะคะ จีนกับอเมริกาค่ะ อย่างกับจับมือกันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อที่จะช่วยดันค่ะโซโล่ของน้องลิซ่านะทำไมถึงพูดอย่างนี้นะคะ ก็ดูสิคะสถานีวิทยุทุกแห่งค่ะในอเมริกานะคะ ต่างก็ออกมาโพสต์รูปภาพเหมือนกันค่ะ เป็นรูปภาพของน้องลิซ่ารูปนี้นะคะ พร้อมกับขึ้นแคปชั่นเดียวกันอีกต่างหากค่ะ โดยพวกเขานะคะพร้อมใจกันเขียนนะคะแคปชั่นว่า It's Lisa World นะคะ and we are just living in it ค่ะ ซึ่งก็แปลว่านี่มันคือโลกของลิซ่านะคะ และเราค่ะก็เพียงแค่นะคะอาศัยอยู่ในนั้นนะคะ อื้อหือเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม หยอดกันสุดฤทธิ์เลยนะ อาศัยอยู่ในโลกของลิซ่าอย่างนั้นเลยเหรอคะ ซึ่งหนก่อนนะคะ สื่อวิทยุค่ะต่างประเทศนะคะของอเมริกาค่ะ ต่างก็พร้อมใจกันนะคะ โพสต์รูปภาพรูปนี้ของเธอค่ะ แล้วก็มีการเขียนแคปชั่นนะคะว่า ขอเสียงคนที่ยืนข้างลิซ่าหน่อย เรียกว่านะคะถ้าปล่อยเพลงออกมาค่ะคลื่นวิทยุต่างๆค่ะในอเมริกาเนี่ยเขาก็พร้อมใจกันที่จะช่วยกันกระหน่ำนะคะโปรโมทให้กับเธอนั่นเองนะคะ เรียกว่าเป็นหนึ่งใจเดียวกันค่ะ เหมือนกันกับแม่จีนเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะปฏิบัติการซาโลนะคะได้มีการรวบรวมเงินค่ะสำหรับโซโล่ของน้องลิซ่านะคะ ตอนนี้ค่ะมีมากถึงนะคะเจ็ดล้านหยวนกันแล้วนะ ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยค่ะ ก็อยู่ราวๆประมาณนะคะสามสิบห้าล้านสี่แสนกว่าบาทเลยทีเดียวค่ะแหมพ่อจีนแม่จีนนะคะกับแม่แม่อเมริกันค่ะเขาก็เล่นใหญ่นะคะ แสดงออกกันอย่างไม่ยั้งเลยนะ ไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวค่ะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ ช่วยๆกันโปรโมทค่ะ เพลงมาเมื่อไหร่เนี่ยรับรองค่ะว่ากระหึ่มไปทั่วโลกอย่างแน่นอนค่ะแอดก็เอาบรรยากาศนะคะทั้งในจีนแล้วก็ในอเมริกาเนาะเอามาให้ดูนะคะ เป็นอะไรที่คึกคักหนักมากเลยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า